อันนี้ก็จะมาแนะนำ แชร์ความรู้เกี่ยวกับอาหาร 6 ชนิดที่จะทำให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ในสถานการณ์ที่ว่า โควิดแบบนี้นะคะทุกคนก็แบบหลายๆคนก็จะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ขยับร่างกาย ก็อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบโดยไม่รู้ตัวค่ะ อันนี้สาเหตุก็คือ เวลาเราเลือกกินอาหารนะคะ จะเลือกกินอาหารที่ไม่อิ่มท้องแบบกินไป ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงก็จะรู้สึกหิว และจะทำให้เรากินอาหารจุกจิกแล้วก็กินทั้งวัน แล้วก็คิดว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอะแคลอรี่ มีไม่ได้สูงก็เลยจะกิน ได้ในปริมาณที่เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับวิธีลดน้ำหนักนะคะ แบ่งออกเป็น2วิธีหลักๆ ก็คือการคุมอาหารค่ะ แล้วก็การออกกำลังกาย สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการคุมอาหารนะคะ ก็คืออาหารที่ การกินอาหารนะคะ กินอาหารเลือกกินที่มีปริมาณเยอะแต่แคลอรี่น้อย อย่างเช่น เหมือนกินผักกินอะไรเราก็จะกินได้ในปริมาณที่เยอะ แต่ว่ามีแคลอรี่ที่ ไม่สูงมากค่ะ แล้วก็หาอาหารที่ทำให้อิ่มท้อง ย่อยช้าแล้วก็รู้สึกอิ่มนานค่ะ อาหารที่กินโดยรวมทั้งวันนะคะ ต้อง ไม่เกินแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ อาหารชนิดแรกนะคะ ที่จะแนะนำก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะ จะต้องเลือกเป็นโปรตีนที่ไม่มีมันแล้วก็ไม่ติดหนัง อย่างเช่น เนื้อแดงอกไก่ หรือว่าเนื้อปลาอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เรา อิ่มท้องได้นานค่ะ แล้วก็จะไม่มีไขมันทำให้แคลอรี่ไม่โดยรวมไม่เกินต่อวันค่ะ ประเภทที่2ก็คือโปรตีนจากไข่ค่ะ การเลือกกินไข่ค่ะเป็นไข่ขาว ใน1ฟองเนี่ยก็จะมีปริมาณแคลอรี่ประมาณ 15-16 แคลอรี่ แต่จะมีโปรตีนมากถึง 4 กรัม แต่ถ้าเป็นไข่ขาวที่รวมกับไข่แดงอะค่ะ ก็จะมีแคลอรี่ 80 แคลอรี่ค่ะ มีโปรตีนแค่เพียง 7 กรัม แล้วก็ ในไข่แดงก็จะมีไขมันรวมอยู่ด้วยค่ะ สำหรับอาหารประเภทอกไก่ค่ะ อกไก่ปั่นที่ หลายๆคนเห็นฮิตกันตอนนี้นะคะ ก็ ในอกไก่ปั่นประมาณ1แก้วค่ะ ก็จะมีแคลอรี่สูงถึง300แคลอรี่ แล้วก็การที่นำอกไก่ไปปั่นนะคะ ก็จะทำให้ย่อยง่าย แล้วก็อิ่มท้องไม่นาน และในอกไก่ปั่นเนี่ยก็จะมีพวกผลไม้ทำให้มีน้ำตาลสูง อาหารชนิดนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นกล้ามมากกว่าค่ะ เพราะว่า เขาก็ต้องใช้โปรตีนในปริมาณที่สูง แต่ว่าต้องกินได้เยอะ เยอะขึ้นค่ะ สำหรับชนิดต่อไปก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ ในข้าวหนึ่ง คาร์โบไฮเดรตจากข้าวนะคะ ในข้าว1กรัม100กรัมก็จะมีปริมาณแคลอรี่100แคลอรี่ค่ะ ข้าวขาวจะ ทำให้ย่อยได้เร็วมากกว่าข้าวที่มีสี รวมถึงขนมปัง ถ้าเลือกขนมปังก็จะเป็น พวกขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังที่มีธัญพืชรวมอยู่ด้วย ก็จะทำให้ ย่อยได้ช้ากว่าขนมปังที่เป็นสีขาวค่ะ คาร์โบไฮเดรตชนิดต่อไปก็คือฟักทองค่ะ ในฟักทอง 100 กรัมจะมีแคลอรี่อยู่ 25 แคลอรี่ค่ะ และฟักทองก็เป็นผักมีไฟเบอร์สูง การที่เรากินฟักทองเนี่ย 4 ถ้วยจะเท่ากับข้าว1ถ้วยที่เราทานเลยค่ะ ชนิดต่อไปก็จะเป็นผลไม้นะคะ ควรเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย มีแคลอรี่ต่ำและมีวิตามินสูงค่ะ นอกจากนี้ในผลไม้ก็จะมีไฟเบอร์สูงอีกด้วย จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายของเราค่ะ อาหารชนิดสุดท้ายค่ะ ก็คือเป็นไขมันดีค่ะ คนเรามีน้ำหนักโดยทั่วไปเฉลี่ยสมมติว่าคนมีน้ำหนัก 50 กิโลค่ะ แล้วก็ควรจะกินไขมันไม่เกิน 50 กรัมค่ะ มันจะเป็นไขมันที่เพียงพอต่อร่างกายที่ต้องการใน 1 วันค่ะ แล้วก็ไขมันดีก็จะช่วยเผาผลาญไขมันที่ไม่ดีค่ะ ไขมันดีต่างๆได้แก่ตัวอย่างก็คือพวกถั่วต่างๆ พวกอะโวคาโด แล้วก็กรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นต้นค่ะ ดังนั้นการที่ว่าเราจะลดน้ำหนักได้ก็คือ เราจะต้องมีแคลอรี่ที่รับเข้ามาแต่ละวันต้องให้น้อยกว่าแคลอรี่ที่เผาผลาญออกไปแล้วเราก็จะผอมได้ในที่สุดค่ะ อันนี้ก็จบการนำเสนอแล้วค่ะ